สุดฤทธิ์มากเลยค่ะทุกคน
<chuckles> ยอดมันสวยนะไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
ไปค่ะ
นี่หักเป็นแล้วทีนี้โอ้
โอ้ยดอกก็ออกแล้วจ้าโอ้ยงามมากเลยนั่นก็เป็นกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะอันนั้นคือสมาชิกของเรามอไซค์มา
แอนเดียระวังมอไซค์ลูก
ตัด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 เลย
ใส่ถุงมือมาแล้วนะคะ
ถ่ายรูป
เอาเอามาเป็นกระสอบเลย
ต้นขนาดนี้เลยอย่ามาบ้าฉันนะ
ตัวเองมาเอาตรงถนนเนี่ยยามงามๆเนี่ย
ฉันมีวีซ่าถูกกฎหมาย
นี่ค่ะ
รักษาไหม
โอ้ยแบบถอนแบบสถานโลกามาก
ลูก
งามค่ะงามทุกคนอ้าวไอ้ต้นนี้มีอะไรเหลืองๆมากเลยเนาะ
มะม่วง
เอาแต่ต้นใหญ่
อืมเอาแต่ต้นใหญ่
ๆโน่นนะสองแม่ลูกช่วยกันทำมาหากิน
อืม ช่วยกันทำหากินลูก ดึงขึ้นเลยอุ้ยมันขาดเห็นไหม สองมือทูทูแฮนทูแฮน
เริดรู้ เฮ้ย
เออเฮีย โอ้ยมันหักไม่ได้อ่ะ
จะต้องเอาที่ยอดยอดเพราะว่ามันเริ่มแก่แล้ว
เอาเหรอ
เออ นั่นอะต้องอย่างนั้นอะได้
หักยากมากเลยอันนี้ได้ใช่ไหม
เรามาทำอะไรกันคะคุณเฮ้ยต้นมันไม่ค่อยสวยแล้วนะแต่ว่านี่ไงพี่พี่กอมพี่หักยังไงไม่ได้นะ
เอาพี่หักยังไงมันไม่ได้อ่ะ
อ๋อเหรอ
แข็งมันเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวฝรั่งเขาบอกว่าพวกนี้พวกหัวดำๆมึงมาทำอะไร เรามาเก็บผักบุ้งป่าค่ะทุกคนผักบุ้งฝรั่งนะ
<chuckles>
แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยนะเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งดีกว่าเนาะ
ทางผ่าน
ทางผ่านค่ะข้างถนนนะคะ ใครก็มองค่ะ
อันนี้ได้แล้ว เมื่อกี้หักไม่ได้อันนี้หักได้แล้ว
นี่ไงพี่กอม นี่รู้ทริคแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้พี่หักไม่ได้มันไม่รู้ทิศไงมันเหนียวไปหมดเลย
อ่ะ
อร่อยงาม
เห็นไหมเห็นไหม
เสียงเปาะๆเลยนะเหมือนก็กรอบอ่ะ
สะใจไหม
นี่โอ้ยนี่หักตรงหักตรงนี้ถึงจะหักได้แล้วก็ไปดึงดึงอยู่เออ
หักเป็นข้อๆมันอ่าอ่ะหนูถือให้
เออสุดฤทธิ์มากเลย
จับ คนท้องเนี่ย
ใช้แรงงานคนท้องนะคะ
นี่อันเนี้ยมันหักตรงนี้จะหักมันหักก็ได้โอ้ยนี่ต้องหักอย่างนี้เอา
เออ
อืม
ทำไมหักไม่เอา
เดี๋ยวจะไปแกงเทโพใส่หมูสามชั้นพี่กอม
หัวแตกหัวแตก
สุรินทร์ไหมสุรินทร์มาเลยค่ะทุกคน
ยอดมันสวยไหนเอายอดไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
ไปค่ะ
นี่หักเป็นแล้วทีนี้โอ้ยปอกๆเลยมัน
แล้วรู้ไหม
อืม
พี่กอมนั่นไม่ใช่ต้นต้นนั้นอ๋อไม่ใช่นึกว่าเป็นต้น
ป้าป้าป้าหมาเห่าแล้ว
ปะ
เป็นจอดจอดกันเป็นแถวเลยรถอ่ะให้หมาข้ามถนนสาม
แล้วเลยยามันก็จะอยากกลับบ้านแล้วเนาะอ่ะทีนี้กูก็ว่าอ่ะกลับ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 
อันนี้ค่ะรถของเรา ผู้ช่วยทำมาหากินของเรานะคะ จอด
เรายังไม่ได้เข้าป่าเราอยู่นี่
โอ้ยทุกคนค่ะดูนะคะ กระเทียมมันขึ้นข้างทางค่ะ
ป่าเราต้องไปจอดตรง
โอ้ยดอกก็ออกแล้วจ้าโอ้ยงามมากเลย เยอะมากเลยนะคะนี่ทุกคน กระเทียมป่ามันขึ้นอย่างนี้นะคะ อยู่ตามข้างทางเลยค่ะ อันนั้นก็เป็นกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ อันนั้นคือสมาชิกของเราค่ะ ไปเดินในป่าไป คนท้องอ่ะลูกพี่เราขุดไปค่ะ
งามเนาะเอารถเนาะ
ต้องรีบ
เอาไปปลูกไหมไปปลูกที่บ้านไหมโอ้ยนี่ไงเด็กๆเอาเหรอ
หนูปลูกแล้วนะพี่กอมของหนูขึ้นแล้วนะ เออ
นี่เห็นไหมกำลังขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
ปลูกแบบทิ้งๆอ่ะมันก็ขึ้นเลยนะ
แล้วปีหน้ามันก็ขึ้นอีกใช่ไหม
โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้คะทุกคน
มันจะมีเห็ดไหมป่าอย่างเงี้ย
พี่รถ <laughs> ลูกพี่รถมอมอไซค์
มอไซค์
แอนเดียระวัง
มา
เต๊ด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 เดี๋ยว
มอไซค์ลูก
น้องเดียเอออยู่ฝั่งนั้นแหละ
เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนู้นแหละไปเก็บดอกอันนี้ให้ใช่ไหม
ทุกคน อุ้ย ใส่ถุงมือมาแล้วนะคะ
ถ่ายรูปคนก็ได้ลูกว่าป้าเขามาทำเก็บกระทงกระเทียมอะไรก็ว่า
นี่นะคะ โอ้ยมันไม่มีหัวนะ แต่ว่า โอ้ย งามจน งามมากเลยค่ะ ออกดอกแล้วด้วยนะ
อุ้ยอันนี้ใช่หมดเลยตัวเองเนี่ยงามๆเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย ดูต้นยาวมากเลยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ
แอนเดียระวังอันนี้ด้วยลูก
เอา เอามาเป็นกระสอบเลย
มาเป็นกระสอบเลย
<laughs> กระสอบใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ดอกหมดแล้วเนาะ
เอ้ยนี่ก็งาม โอ้ยถอนแต่ละที
กินได้ดอกมัน อีหลามาอีหลาก็สีแดงไงไปแล้วนี่เนาะ
ตามหน้าตามหลัง
อ๋อนั่น
บอกให้วันนี้เอานะ
นั่น นั่น
ลงบ้านเธอ
ไม่ได้ราก
ก็ขอ
เจอ
คุณสะพายสินะ
อ๋อ
ฉันมาแฟชั่นขนาดนี้เลยอย่ามา
โอ้ย
ตัวเองมาเอาตรงถนนเนี่ยยำงามๆเนี่ย
ว่าฉันนะ ฉันมีวีซ่าถูกกฎหมายนะ
<laughs> พิซซ่าเดี๋ยวเก็บค่ะทุกคนเต็มมากเลยค่ะ เต็มไปเลยนะคะนั่นนะคะอันนั้นคนท้องไปแล้วนะคะ
อุ้ยนี่แม่เนาะ ดอกมันคงจะขึ้นมางามเนาะนี่เนาะดอกมันเนาะ
อ๋อ ดอกของเดือนหก ดอกเดือนห้า ไมค์โลเชียน
เห็นตูดแล้วเหรอ
ถอนเลยค่ะติดถนน เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกับข้าว น้องเดียรถนะ
น้องเดียรถนะลูกอย่าข้ามมาให้รถไปก่อน
มันเยอะอะแล้วมันกินไม่หมด
นายพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง เออ สวยสวย งามมาก
สวยมากเลย
สวยมากเลยอะคุณน้อง
นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะเฮ้ยงามมากเลยค่ะทุกคน
เดินไปกิ่งอันนี้มันเหย่กระโปรงตูด
อ่ะพี่กอมมา ถ่ายค่ะถ่าย เอ้าหมดแล้วเหรอ หัวใหญ่
นั่นหัวหัวหลุดอ่ะ หัวอะไร หัวมันไม่มาด้วยอ่ะ
ว่าเรง
เอาต้นใหญ่ๆนี่มันเป็นกออยู่นี่มันอยู่ข้างในเนาะ
ดอกอันนี้สวยอ่ะ ดูต้นมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ไหน
มันยังไม่ได้บานนะนั่น
เออเหมือน
หรือว่ามันบานแล้วอ่ะ
มันกำลังออกดอก
เออมันโอเคโอเค
อันนี้อันนี้น่าจะใช่กระเทียมอยู่นะเดี๋ยวรอก่อนเนาะ
เออ อันนั้นมันรกรุงรังเกินไม่ต้องเอา เราสวยเลือกได้ไปค่ะ น้องเดียรถมานะคะ
เดียวเข้าข้างทางนะลูก
ระวังนะคะ Go inside นะคะลูก
อ่ะ พี่ใส่มาค่ะ
อะไรลูก
มาหนูถือให้ เอ้ย น้องเดีย
โอ้เก่งเก่งลูก
เอาเลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆมาเลยอ่ะ
ว่าเสียดายต้นเล็กไปปลูกหน่อยสิ
อื
ทิ้งตรงนี้เลยเนาะ
ม
ไว้ตรงทีทิ้ง
เหมือน เหมือนถอนต้นกล้าเลย
น่ามัน
ตรงนี้ดินมันเหมือนจะแข็งเนาะพี่กอมเนาะ
แข็งนิดนึง
จับทีละงี้เลย
ทีละต้นหน่อยมันจะหลุด
นี่ไงทุกคนค่ะ
สงสาร
เอ๊ะ สงสารอีกละ นี่ค่ะ
สงสารมัน
โอ้ย แบบถอนแบบสถานโลกามาก สุดฤทธิ์สุดเดชเรามาอยู่ในป่ากันอีกแล้วนะคะ อ่ะ ทุกที่ถอน ถอนไปค่ะ ได้กินอีกแล้วส้มผักของเรา
เอานี่ก็กระเทียมเบิดเลยเอ้ยอันนี้
เป็นขนม
อนุต้นดอกไม้หรือเปล่าคุณน้องระวังด้วยนะ
วันใบวันลูกเดี๋ยวต้น
แต่ว่าเราแยกออกอยู่เนาะ โอ้ยเสียดายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
หนูแยกเอาอยู่
โอ้ยรถมาอีกแล้ว
รถ รถเสียบต้นนะคะเสียบตูดนะคะอันเดียวเข้ามาข้างในนะคะ
<laughs> เดี๋ยว
เข้ามาข้างในเข้ามา
กลับ กลับไปก็เสียรถไปนะคะทุกคน โอ้ยก่อนนี้ทำไมมันงามอย่างนี้พี่กอม
นี่งามมากเลยอ่ะดูดิงามมากเลยอ่ะ
โอ้ย อ่ะถอนกล้าไปค่ะคุณ ไม่งามขนาด
งามงามต้นเล็กๆก็กำลังขึ้นเนาะ
อืม
เอาต้น
ตอน
เดี๋ยว
เดินทางเดินก็เยอะนะจะมาเดินลัดเข้า
เดิน เออ เออเยอะแยะ
โอ้ยเนาะ
อ่ะน้องเดียช่วยเก็บด้วย
ถอนกล้าเลยนะคะ
น้องอุ้มถ่าย ถอนกล้าไป น้องเดียก็ช่วยเก็บนั่นสาวสวยของเรา
กำลัง
<laughs> ไม่ได้แล้วไปแล้ว กุ้ยช่ายของเราเหมือนถอนเหมือนถอนต้นกล้าไปดำนา
เออ
นั่นตีโชว์ด้วย ตีตีโชว์ด้วย ผู้มีประสบการณ์โชคโชน
ขวดเนื้อ
มาขอดมันอยู่แล้ว
เห็นไหมโอ้ยต้นอย่างสวยเลย
ไหน
อันนี้
นี่ไง
เอากุ้ยช่ายเหรอ
กุ้ยช่าย
เออ
อืม
ผัดไทยของเราจะได้ทำไหม
เอาเอากล้องออกสิ
เอากล้องมาค่ะคุณ
มันจะโดนขี้ดิน
เนี่ย
ได้รู้เรื่องหมดเลยนะเรื่องเห็ดอ่ะ ดูประจำไง ชอบดูเรื่องเห็ดอ่ะ อุ้ยงามมากเลยลูก
งามค่ะงามทุกคน เอ้าไอ้ต้นนี้มีอะไรเหลืองๆเหลืองๆก็ถอนออก
ต้นนี้โอ้แม่มึงลูกกู เนี่ยตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย แต่มันต้นใหญ่แต่มันหัวไม่ไม่ใหญ่นะปิ๋วดูดิ
Smell like French fry. เออใช่
ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องกินหัวมันเราเราก็กิน
เอ็น เอ็นเดียบอกว่า smell like French fry
เออถ้าอย่างนั้นถูกต้องแล้วอันเดีย
อยากกิน French fry หรือเปล่า
หิวข้าวหรือเปล่า
อยากกินหรือเปล่า
เดี๋ยวไปซื้อไข่ก็เจียวใส่ไข่ เราก็ตำส้มตำจบไอ้แกงนั้นยังไม่ได้แกงเด้อยังไม่ได้เก็บเลยเด้อ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เราผักเอามาจากบ้านประกอบมาแล้ว
อ๋อ ขี้เหล็กบ่
แต่จะแกงให้อยู่
แกง
แกงแกงให้อยู่
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
ใบเนี่ยเหรอใบฟันสิงโตเหรอ
ฟันสิงโต
แมน
ต้นใหญ่เลย
ให้ลูกเอาเลยลูก เอาเลย
เออเนี่ยหนูถ้าเลยาโตกว่านี้รู้เรื่องก็จะพามาแบบนี้แหละให้เขารู้เรื่อง
ใช่พาเหมือนมาเทอราพีเนาะ
อืม
One, two, three. Mommy, there's a spider in the bucket.
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในป่าที่เซอร์เบียกันดีกว่านะคะช่วงนี้ เออมันก็โล่งดีนะเอาตรงนี้มีบ้านคนนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ มีแต่ต้นไม้ ใบหญ้า มันเหมือนเป็นกระเทียมแต่ว่ามันเป็นใบหญ้าเฉยๆ ไอ้ที่ต้นอย่างนี้คือกระเทียม เนี่ยค่ะทุกคนกระเทียมมันก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้นะ
นี่มันก็ออกดอกแล้วนะ
มันถอนยากจังเลยลูก
เอาถอนค่ะสองแม่ลูกช่วยกันทำมาหากิน
อืม ช่วยกันทำหากินลูก ดึงขึ้นเลยอุ้ยมันขาดอ่ะตัวเอง
ตรงนั้นดินแน่นเออสวยมากเลยเนาะ
เห็นไหม
เนี่ย
สองมือทูทูแฮนทูแฮน
เริดรู้ เอ้ย
อ๋อ
รักดีอ่ะ อุตส่าห์ออกแรงช่วยแม่ทำมาหากิน
ขาด
เอ้ยเขา เฮ้ยฝรั่งน้อย เอาแต่ขาไป
เอาแต่มือเอาแต่ขาเด้อ ตอนนี้อุ้ยงามมาก
งามมากเลยเนาะ เอาแต่ต้นใหญ่ๆ
อืมเอาแต่ต้นใหญ่
โนนนาน
ต้นน้อยๆก็ หล่อ
ปีหน้า
เอาเอาไปวางก่อน
นะ
อุ้ยนี่เห็นไหมต้นใหญ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดมือติดมือ วางโลดวางโลด
นี่เนี่ยต้นใหญ่เลยตรงนี้
น่า
นี่เบิ้ง
สวยมากเลยค่ะตรงนี้
เบิ้งเลย
โอ้ยดีต่อใจ
คุณครูคุณครูส่งขอความมา
อึบนี่ค่ะ โอ้ย สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์ข้างทางนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ กระเทียมป่าของเรานะคะ เยอะมาก เฮ้ย น้องเดียวจะได้เกิด
อืมสวยงามมากเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยทำไม โอ้ยงามมากเลยอ่ะ
งามมากเลยอ่ะ งามงามงาม
โอ้ยดูนะคะทุกคน
มันท้องหอบแล้วเด้อ
<laughs> คนท้องไปนั่งรอในรถไปคนท้อง
คนท้องจอด
คนท้องหอบแหละ
คนท้องนะคะไม่ดูเลยนะคะ สังขารนะคะ คนท้อง
ท้องถอนมันมากเลยค่ะ
อีนับแล้วนะคะ คนท้องอ่ะนะ
พอเงยมาอีกที
เอาแต่ขาไป
เอาแต่มือเอาแต่ขาเด้อ ตอนนี้อุ้ยงามมาก
งามมากเลยเนาะเอาแต่ต้นใหญ่ๆ
อืมเอาแต่ต้นใหญ่
โนนนาน
ต้นน้อยๆก็ หล่อ
อีน่า
เออ
ลูกพี่เราเอารถโอ้ยตรงนี้โอ้ย
อุ้ยหิน
ยิงค่ะต้นไหนที่เขาขึ้นแบบเดียวๆน่ะ
แต่หัวมันไม่ค่อยใหญ่นะ
เออพี่ว่า
ต้นมันสวยก็จริงแต่หัวมันไม่ใหญ่อ่ะ
โอ้โหปิวไอ้มือไหนอู้
อ๋ออู้
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นู่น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  นู่นนู่นนู่นข้างกันเนาะ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนท้องกล้องนะคะ กล้องคนคนท้องคนท้อง
อ๋อ แต่ตะปูเคยตะปูมันเพิ่มทีนะ
หวานร้ายอีก
ที่ตัดโตเลย
มันตัดทอทีด
ก็ตัดออกเจ๊กันเลย
โอ้ ย โสดเตอ อุ้ยสวยมาก อือหือทุกคนค่ะ เลิศมากเลิศมากเลย ดอกเขาก็กำลังออกแล้วเนาะโอ้โหสวย
งามงามงาม
งามไหมสะใจไหม นั่นขาดอีก ถนนตรงนี้มันก็ไม่เปลี่ยวนะคะ ทุกคนมันก็มีรถวิ่งผ่านคนปั่นจักรยานเยอะแยะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรง เพาะนะคะ เพาะเลี้ยงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกรมป่าไม้ไป
ใช่ เหมือนอะไรสักอย่างนะเนาะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะตรงเนี้ย กลิ่นนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเรากินกระเทียมอ่อนบ้านเราเลยค่ะ ต้นกระเทียมนั่นแหละเนาะ แต่เวลากินแล้วมันกลิ่นมันจะไม่ค่อยติดปากรุนแรงเหมือนกับกระเทียมบ้านเราค่ะ แต่ก็เนาะกระเทียมนั่นแหละ งามขนาด ทุกคนดูนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นนะคะ พี่ก่อมเอารถไปจอดไว้ฝั่งนู้นแล้วค่ะ ทุกคนไปกันค่ะ หอบกลับบ้านไม่ไหวนะนี่ เพราะว่าถ้าปีหน้าเอ้ยถ้าอีกรอบหน้าถ้าเรามาไม่แน่ เพราะว่าใบเขาก็อาจจะแก่แล้วเราก็เลยจะเก็บไปคั้นส้มนะคะ